สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะทุกท่านจ๋า วันนี้เจ๊ก็ มาเดินป่านะคะช่วงเช้า อากาศเย็นมากไม่รู้อะวันนี้ ไม่รู้จะได้หรือเปล่าเนาะ อากาศมันเย็นอะไม่รู้เห็ดจะออกหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าค่ะไม่รู้จะได้เห็ดไหมแต่ก็ลองไปดูกันว่า จะมีบอถ้าอากาศเย็นขนาดนี้เนาะ นะคะ ดูนะเจอเรื่อยๆค่ะ โอ้โหดอกนี้สวยมากงามมากค่ะ ดู อันนี้ได้ไหมไม่ได้ นี่ก็ไม่เอาเนาะ ตรงนี้ก็ไม่เอาเอาสองดอกสองดอกพอจ้า เบิ่งแน่งามขนาดดูสี สดมากจ้า เจอเห็ดเหลือง นี่ ปัว โอ้ย ใช่ โอ้เห็ดเหลืองเห็ดมันปู โอ้ยวันนี้ เจ๊ลืมเอาขาตั้งกล้องมาเนาะ โอ้ยเล็กๆก็ไม่เอา เอาแต่ใหญ่ๆเพีย ปิดไว้คืน โอ้หลุด มีฟิลแบบเกือบเหยียบด้วยค่ะ โอ้โห เข้าป่าเก็บเห็ด งามขนาด แห้งไปนิดหนึ่ง แต่บ่เป็นอย่าง บ่เป็นอย่างจ้ะ อู้เสียดายฝรั่งไม่ได้มาด้วย ไม่งั้นฝรั่งนี้ฟินเลยเก็บ หมวกก็ติดกิ่งไม้เนาะ ได้ยินแต่เสียงหลังกล้องนี่ล่ะ <laughs> อุ้ยหงึดหลาย โอ้ยไปทางนี้ ไปทางนี้เอกจ้าโอ้ยเบิ่งแน่นั่น โอ้ยเปิด แห้งนะจ๊ะ เบิ่งแน่โอ้โห เห็ดมันปูพี่น้อง เห็ดมันปูแท้ๆโอ้โหดูดอกโอ้โห สงสัยเจ๊จะตัดขาไม่ถนัดแล้วล่ะค่ะ จริงๆตั้งใจเก็บเห็ดตัดขามากค่ะวันนี้ แต่ ตัดบ่ได้บ่มีขาตั้งกล้องแล้วจ้า คุณน่ะ โอ้ย งามอีหลีค่ะ อยู่ใต้มอดแม่ โอ้ย ได้กลุ่มนี้กลับบ้านเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้โห ทาก ออกไป ออกไปสิคะ อุ้ยข้างในเก็บยากค่ะ อุ้ย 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 โอ้โหนั่น โอ้โห อันนี้ไม่เก็บค่ะ เล็ก นู่น นู่น ไปนู่นอีก โอ้ยเนาะ เดี๋ยวจ้ะ เก็บยากนิดนึงนะจ๊ะ โอ้ย กลุ่มเดียว สะอ้อนเห็ดเนาะ เสียดายเนาะอยู่สูงไปหน่อย ถ้ามาเก็บเนี่ยต้องมาแต่เช้าๆจ้ะ ป่านี่เนาะ ภูเขาอยู่สูงมาก เราก็เดินขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ ต้องใช้เวลาเดินกลับอีก เดี๋ยวขาลงน่าจะลงง่ายค่ะ พุ่นนะ งามอีหลี โอ้ย ไปค่ะทุกท่าน ไปต่อจ้า ดูเห็ดเหลือง บ่งามค่ะ อู้ อันนี้ใหญ่อยู่ โอ้ มันแห้งเนาะ เอาเชื้อไว้นี่ค่ะ <laughs> อ่ะ ปิดไว้นะคะ อันนี้ได้อยู่ โอ้ย ตะกร้าก็ไม่ได้เอาเข้ามา กะว่าจะมาเก็บแต่ดอกเดียว ได้เห็ดเหลืองด้วยจ้ะ โอ้โห ดอกเดียว อือหือ สวยมากเห็ดเหลือง โอ้โห สวยจ้ะ นี่ค่ะทุกท่าน โอ้ ดูสิ โอ้ย นี่ดอกกำลังสวยๆเลยจ้ะ ดอกกำลังสวย โอ้ย นี่ ฮะ เห็ดดำ หลังเขาบอกเขาเจอเห็ดดำขึ้น โอ้โห เล็กนิดเดียว ถ้าอีกประมาณ 2-3 วันน่าจะ เนี่ยค่ะ น่าจะใหญ่ได้พอดีทั้งหมดเนาะ เออ เด็ดก่อน เห็ดเหลืองออกแล้วจ้ะทุกท่าน <laughs> เก็บไว้หน่อย อุ๊ย เก็บยากจังเลย นั่นดู ใส่ตะกร้าไปจ้า ดู เนี่ยชอบดอกเล็กๆแต่ว่ามันทำความสะอาดยาก นี่เนาะ เก็บเอาไว้นี่บ้างเนาะเป็นทางเลยค่ะ เก็บก่อนเก็บก่อนเวลายิ่งน้อยๆอยู่ แต่ก็อยากมาเก็บนะคะนี่ถ้ารอ ถึงวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็จะพอดีเลยถ้าฝนเขาตกนะคะ ถ้าฝนไม่ตกมันก็จะแห้งลงไปเนี่ย โอ้โห โอ้ยเก็บยาก โอ้ยไม่ได้หมดเลยค่ะ เอาทิ้งไว้นี่แหละค่ะ ดูสดมากจ้ะ โอ้ย สวยจ้า งามสง่าจ้ะ อุ้ยเห็ดผึ้งขาลายอันนี้ เดี๋ยวนะ ดูโอ้โหดอกยังสวยอยู่เลยจ้า เอาไปเอาไปจ้ะ ดอกนุ่มอยู่นะแต่ว่าเจ๊ว่ามันใช้ได้ นี่ ขาอย่างแข็งเลยจ้ะ โอ้ยยังเล็กอยู่เลยค่ะตรงนี้ เก็บบ่ได้ เล็กเกิน โอ้โหขาน่ะ ดู งามจ้ะ ชนิดงามเป็นพิเศษ สวยมาก ตอนแรกฝรั่งเขาบอกว่าให้เจ้พาเขาไปที่ป่าใกล้ๆบ้านพี่ชายเขาอยู่ <laughs> แต่เจ้ยังไม่ไปเจ้บอกเดี๋ยวมาดูป่า ตรงนี้ก่อน ป่าใกล้บ้าน นี่ค่ะ รออีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะพี่น้อง นี่นะ ค่อยมาเข้ากันเด้อ เพราะว่าเขาเจอฝนเนี่ยค่ะ เจอฝนเขาก็ โตไว อันนี้ก็เอาไว้ค่ะ เก็บไว้ ชึบ เก็บจ้า ป๊อดชึบ โอ้โห ตอนนี้แยกกันแล้วจ้ะ จากเพิ่นไปใส่แล้ว ฝรั่งเขาเดินเร็วอะค่ะทุกท่าน นะจ๊ะโอ้โหดูสิคะ สวยงามจ้า ว้าวทุกท่านจ้าดูสิคะ โห สุดยอดเลย สีสัน บางที่ก็ใหญ่บางที่ก็เล็ก <laughs> สีสันนะโอ้โห สุดยอดเลยจ้ะ สวยมากจ้าดูสิคะ เอา เก็บไปจ้ะ นี่เคลื่อนที่มาตรงนี้ เคลื่อนที่มาจ้า อันนี้เก็บไว้ ดอกเดี่ยว ดอกเดียวเดียวดายนะจ๊ะ สวยงาม นี่โอ๊ย โอ้โหเก็บยาก โอ้เก็บยากจัง เก็บยากจังพี่น้อง โอ้ โห โหอะไรจะเก็บยากขนาดนั้นทุกท่านดู โอ้แดดจ้าเลยค่ะตรงนี้ โอ้ ดูอู้ ชึบโอ้โห เละหมดเลยจ้า ดู สวยค่ะ ต้องแบบเดินทุกระเบียบนิ้วเลยนะคะ เพียงามหลาย นี่ โอ้โห ฮะ Så hittar du den? <laughs> ฝรั่งบอกว่าเขาเจอด้วย เจอสิถ้าเจ้พามามันต้องเจอเห็ดเหลืองสิคะทุกท่าน โอ้สวยค่ะทุกท่าน เดินเอกก็เจออีก คุณน่ะ งาม อู้ ปาดไหม ต้นเห็ดน่ะ สวยงามจ้ะ งามอีหลี อันนี้ขึ้นราไม่เอาค่ะ โอ้ยมีทากด้วย <laughs> อุ้ยออกไปค่ะทากค่ะ ขี้กระทาก นี่อีก ไม่รู้ฝรั่งเดินไปไหนแล้วเมื่อกี้ จะให้มาเก็บ ขี้เกียจรอเลย เก็บเองซะเลย พานางมาเก็บเห็ดเหลืองทุกท่านจ้ะ เห็ดมันปู นางบอกนางอยากเก็บ <laughs> นางบอกให้พาไปป่าที่เจ้บอกเขาว่าเห็นเยอะๆ แต่เจ้ไม่พาไป <laughs> เจ้อยากมาเดินป่านี้ก่อนเพราะว่า มันป่านี้เจ้อาจจะเจอเห็ดผึ้งหวานหรือว่าเห็ดขาลายอะค่ะ ทุกท่านเจ้อยากได้ไง ถ้าเรารอนานมันอาจจะไม่ได้ก็ได้ค่ะ ไปต่อค่ะ นี่ เก็บค่ะ ดูนะจ๊ะ โอ้โห ดอกเพิ่นไหม ดอกงามๆ อุ้ยนี่ เกือบพลาด ไปต่อกันค่ะ ฝรั่งมองไม่เห็น มองไม่เห็นเห็ดข้าพเจ้า เจ้าค่ะ ท่านมองไม่เห็นเห็ดนะจ๊ะ อึบ นี่เลยจ้า โอ้โห เต็มเลยจ้ะ ไปเอาไปใส่ตะกร้าของเราจ้า สำหรับคลิปนี้ก็จากกันไปเท่านี้ก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ